รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง เรียนเชิญครับ คุณชาญ นะครับ วาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาจรา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กวินาสายปริตังโรธมังคลัง วิปติปะหิภา
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังยามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังหรันเตนะมะเตเนนะมัตตุนาสวาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ
อาตมาภาพ พระครูวิสุทธิธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดบางเตยกลาง เจ้าคณะตำบล กระแชงบ้านปทุม วันนี้ทางวัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ได้มีการจัดทำบุญอุทิศถวาย แก่พระครูธีรานุวัตร หลวงพ่อหอม อดีตเจ้าวาดวัดบางเตยกลาง อดีตเจ้าคณะตำบลบางเตย วันนี้เป็นวันครบรอบ 17 ปี ของพระครูธีรานุวัตรหลวงพ่อหอม ก็ได้ทำบุญอุทิศถวาย ให้แก่หลวงพ่อหอมวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ปีนี้ ก็ได้มีญาติโยมมาออกโรงทาน แล้วก็มีการทำบุญเลี้ยงพระจำนวนร่วม 50 รูป ได้สวดพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญอุทิศถวาย ให้แก่พระครูธีรานุวัตรหลวงพ่อหอม ก็มีญาติโยมศิษยานุศิษย์มา ก็มีรองเจ้าคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีมาเป็นประธานในงานนี้ด้วย ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาออกโรงทาน และก็เอานำอาหารหวานคาวมาเลี้ยงพระภิกษุสามเณรในวันนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญทั้งหลายที่ญาติโยมได้ปฏิบัติแล้ว ให้มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัวทุกๆคนด้วยคันเทิน